นี่
เมื่อนี้สิพามาแก้อาการ เสียงวีดหรือเสียงรบกวนของเครื่องเสียงรถยนต์ อ่าเดี๋ยวสิลองให้ฟังก่อนเด้อ เดี๋ยวนะครับ นี่ เสียงรบกวน เป็นเสียงรบกวนขึ้นตามคันเร่ง โอเคสายสัญญาณออก อ่าเบิ้ลดิ อ่าเงียบ คือ สัญญาณรบกวนมาจากเครื่องเล่นสัญญาณรบกวนถอดสายสัญญาณออกแล้ว นี่ครับถอดออกแล้วเบิ้ลด้วยน้อม อ่าเมื่อมีเสียงรบกวนแล้ว เวลาเสียบสายสัญญาณเข้าไป อ่าเบิ้ลดิ อ่า นี่เสียงรบกวน ถอดสายสัญญาณออกเกิดจากสัญญาณกาวในเครื่องเล่น ไม่เพียงพอคือเครื่องเล่นเก่าใส่งานมาโดน
เออ
เขาก็ต้องหากาวซอยเพิ่มให้มัน นี่เสียบสายไฟ ทดสอบดูก่อนว่าลงกาว สายกาวสัญญาณเสียง
เอา ที่ใส่ตรงขั้วตรงนั้นนะ
แมนครับผมใส่นี่แล้วก็ล่อง อ้าวใส่โค้งรถ อ่า นี่ เงียบ อ่าเบิ้ลเลยน้ำ นะนี่เสียง สัญญาณกาวครบ
อืม
อ่า โอเคบานี้หลบ
วิธีแก้วันนี้เฮ็ดแบบใด
วิธีแก้ง่ายๆคือนี่ครับ สายไฟ ปอกมาครับ ปอกมา น้อมจำอยู่ไว้สองอัน เออเดี๋ยวจากหัวแรงหอนก่อนจึงเบิดแป๊บหนึ่ง
เชื่อมหัวขัวมันนี่ติ
แมนครับผมบักกีสายเลยครับ เดี๋ยวขูดก่อนจังหน่อยครับก่อนบักกี ขูดมันนิดนึง เพื่อจะได้ ติดง่ายๆ ขูดขูด
เมื่อกี้เพิ่ม
อืม บักกีก่อนครับใส่ให้ตะกั่วติดกับ หัว สายสัญญาณหัวสัญญาณก่อน นี่ครับ
ซ้ายยังขนาดนี้
อันนี้สายไฟเพิ่มสัญญาณเก่าให้กับสายสัญญาณ
เอาเอามาเพิ่ม
แมนครับผมเอาไปเพิ่ม
ต้องบัดกีตะกั่วเคลือบพร้อม
แมนครับเพราะว่าที่ได้บักกี้ง่ายๆติดกับสายเส้นนี้ โอเค นี่ อุ้ยอ่อน เออนี่เสียบขึ้นครับผมแบบนี้ ปั๊บปั๊บปั๊บ ก็ตัดนี่ อ่าครับเดี๋ยวเอาไหม ใส่หัวน็อตเลยครับหัวน็อตตรงไหน ลงได้หมด
ลงใส่น็อตตัวใดก็ได้
แมนครับผมลงสัญญาณกาว
ตัวนี้ให้มันลงกาวทีนี้
แมนลงกาวเพิ่ม อ่ะ เสร็จเดี๋ยวน้องไปเอาเทปพันสายมาพันนี่
มันเป็นเครื่องเก่าที่ติดอยู่นี่
แมนครับผมประหยัดงบไปครับก็ต้องเปลี่ยนเครื่องเล่น เพราะว่า สัญญาณเครื่องเล่นมันบ่ค่อยดีแล้วก็เลยต้อง นี่แหละครับใส่วิธีประหยัด
อันนี้เก็บสายไฟ
ครับผมเก็บรายละเอียด พันสายไฟนะครับกันไว้มันจังสีบซอตกัน นี่ครับพันสายให้แน่น อันนี้ สายไม่ได้ใช้
บ่ได้ใส่บ่ได้ใส่ลำโพงออกออก
เอาออกพันเก็บไว้ปึ๊บ อ่าเบิ้ลเสียงเบิ้ล โอเคนะครับ